เชิญซื้อเชิญชิมดูได้นะครับยำเงาะทอดครับ ครับยำเงาะทอดยำเงาะทอด
อันนี้อะไรอะใช้ไหม อะไรเนี่ยผักชีก็เตรียมมาเยอะเกิน อันนี้ล่ะ ใช้อยู่ไหมเนี่ย
อะไรเนี่ยที่รัก เราเคยคุยกันแล้วไม่ใช่หรอ ว่าเรื่องสร้อยทองเนี่ย พี่จะซื้อให้ที่รักทีหลังพี่ต้องเอาเงินทั้งหมดเนี่ยมาลงทุนเปิดร้านก่อน แล้วถ้าที่รักไม่ได้ตั้งใจจะมาช่วยพี่เนี่ย ถ้าที่รักอยากไปเที่ยว ก็ไปเที่ยวคนเดียวก่อนเลยก็ได้นะ
พี่เป็นคนพูดเองนะฉันไม่ได้เป็นคนพูด คนอะไรก็ไม่รู้ แทนที่จะเอาเงินเนี่ยไปซื้อทองก่อน กลับเอาเงินไปลงทุนยำเงาะทอดอะไรก็ไม่รู้
ยำเงาะทอดครับมาลองซื้อลองชิมดูได้นะครับ
你好，我喜欢这个。
นี่ขายของทั้งวัน ได้เงินแค่นี้เองเหรอยังไม่พอค่าทำเล็บตั้มเลยนะ
แต้ม บริษัทพี่เพิ่งเจ๊งอ่ะ แต้มจะใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะ
ก็แต้มยังสาวยังสวยขนาดเนี้ยทำไมต้องมาใช้ชีวิตตกอับร่วมกันกับพี่ด้วยเนี่ย
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการเสี่ยญี่ปุ่นตามหาสเปครักแท้ค่ะ
อโน ผมชอบแฟนคุณมาก คุณเนี่ยเอาเงินนี้ไป
ไม่ เงินน่ะ ซื้อความรักระหว่างสองคนไม่ได้หรอก
ดูสิคะท่านผู้ชม เป็นแค่คนขายของข้างถนนเนี่ยยังกล้ามาอวดดี
โอ้ คุณผู้หญิง สวยมาก ผมชอบคุณ ผมรวย คุณไปนอนกับผมด้วยนะครับ น้อยไปใช่ไหมครับ เอานี่ไป พอยังครับ ยังไม่พอใช่ไหมครับ เอาไปหมดนี่เลยครับ แล้วคุณไปนอนกับผมด้วยนะครับ
อย่านะที่รัก อย่าเห็นแก่เงินแค่นี้ ที่รักจำไม่ได้แล้วเหรอ ว่าเราสองคนน่ะเคยสัญญากันว่าจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันตลอดไป
ก็ตอนนั้นพี่เปิดบริษัทมีรายได้ดีใครๆก็สัญญากับพี่ได้ แต่ว่าตอนเนี้ยแต้มขอเลือกเสี่ยญี่ปุ่นคนนี้ดีกว่าเพราะว่าแต้มจะได้ไม่ต้องไปใช้ชีวิตลำบากอย่างกับพี่ตอนนี้ พี่ฟูนี่พี่คลั่งรักฉันจนเป็นบ้าไปแล้วเหรอเนี่ย
คุณฟูไม่ได้บ้าหรอกค่ะ และนี่ก็คือทีมงานพิสูจน์รักแท้ค่ะ
ใช่ครับ และคุณแต้ม คุณไม่ผ่านด่านการพิสูจน์รักแท้ครับ
ขอบใจทีมงานทุกคนมากนะ หมดหน้าที่ของพวกคุณละ นี่เป็นค่าจ้างของพวกคุณ
ขอบคุณค่ะเฮีย
อะไรเนี่ยพี่ฟูแต้มงงไปหมดแล้ว คนอะไรก็ไม่รู้ แทนที่จะเอาเงินเนี่ยไปซื้อทองก่อน กลับเอาเงินไปลงทุนยำเงาะทอดอะไรก็ไม่รู้
ยำเงาะทอดครับ มาลองซื้อลองชิมดูได้นะครับ
你好，我喜欢这个。
โอเค
嗯嗯，很好吃，好吃。我买，三家钱，我买，我买，好吃。来来来，时间到了，去上海了。
บอสใหญ่จากประเทศจีน เขามาชิมยำเงาะทอดของพี่แล้วติดใจสูตร และเขาก็ให้พี่เนี่ยเป็นหุ้นส่วนกับเขา ไปเปิดที่เซี่ยงไฮ้ 1,000 สาขา
จริงๆเหรอพี่ฟู งั้นให้ฉันไปอยู่ด้วยนะเซี่ยงไฮ้เป็นเมืองใหญ่ที่ติด1 ใน 3ของโลกเลยอ่ะฉันอยากไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นสักครั้งอ่ะให้ฉันไปด้วยคนนะ
ตอนแรกอ่ะ พี่ก็ว่าจะพาแต้มไปอยู่ด้วยกัน แต่แต้มอ่ะไม่ผ่านบททดสอบรักแท้ของพี่ แต่แต้มอ่ะ เหมาะที่จะอยู่ดูแลร้านข้างถนนแบบนี้มากกว่า ร้านนี้ พี่ยกให้แต้มฟรีๆเลย
เอ้ย อีร้านข้างถนนกระจอกกระจอกแบบนี้แต่ไม่เอาหรอก อย่างน้อยในมือแต้มเนี่ยก็มีเงินปึกใหญ่อยู่
แต้มอ่ะดูเงินปึกใหญ่ในมือของแต้มให้ดีๆมันมีแบงค์จริงอยู่แค่2 ใบเท่านั้นคือบนกับล่างนอกนั้นอ่ะ เป็นแบงค์กาโม่ทั้งหมด
โอ๊ยจริงด้วยทำไมมีแบงค์จริงแค่2 ใบนอกนั้นเป็นแบงค์กาม่วงหมดเลย
อ๋อ หลังจากวันนี้เป็นต้นไป ดูแลร้านพี่ให้ดีๆล่ะ แล้วอย่าใช้เงินซื้อรุ่ยสไลด์ล่ะ บ๊ายบาย
ที่รักรอก่อนอยากไปเซี่ยงไฮ้ด้วยอ่ะ โอ๊ย โอ๊ยยังไงล่ะ โอ๊ย โอ๊ยรอด้วยอยากไปเซี่ยงไฮ้อ่ะ